ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องหาความรู้ก็คือการเรียนรู้ ขั้นตอนที่สองเนี่ยพอเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยต้องจำ ต้องจำให้ได้นะฮะ
ค่ะ
พอจำได้ปุ๊บเนี่ยมันต้องเคลียร์ความเข้าใจให้หมดก็คืออันที่สามก็คือรู้เขาเรียกรู้แจ้งเห็นจริง
อืม
พอรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยต้องเริ่มทดลองปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วมันจะได้ผล พอได้ผลปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็ยิ่งไปตอกย้ำความเข้าใจ สุดท้ายเนี่ยพอได้ผลปุ๊บมันก็เกิดศรัทธาพอศรัทธาเนี่ยคนก็จะอยากทำซ้ำขึ้นแล้วเขาเรียกว่าได้ใจฮึกเหิม
ค่ะ อา
มันก็ทำซ้ำบ่อยๆจิตปลูกฝังศรัทธาลงสู่จิตใต้สำนึก
อืม
จิตใต้สำนึกจะเริ่มเปลี่ยนเริ่มคล้อยมาสู่สิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข
ค่ะ
สิ่งที่เราทำแล้วสุขภาพดี พวกนี้มันจะค่อยๆขยับ แล้วปลูกฝังนิสัยใหม่ลงไปทดแทนนิสัยเก่า ทีนี้นิสัยใหม่ที่ปลูกฝังเนี่ยมันจะไปลงตัวกับวิถีธรรมชาติที่พอดี
อ
ชีวิตก็มีคืวามสุขแล้วเราก็ไม่อยากเปลี่ยน
ม ค่ะ
ไม่ไม่อยากกลับไปอย่างเดิม
อา
อยากอยู่ในวิถีชีวิตใหม่ ตอนนี้ไอ้การเปลี่ยนเนี่ยมันต้องไม่ฝืนมากเพราะถ้าฝืนมากคนจะไม่รับตั้งแต่แรก
ค่ะ ใช่
มันก็ต้องมันก็ต้องออกแบบ ให้วิถีชีวิตเนี่ย สามารถ ง่ายด้วย
อืม
นะบรรลุผลด้วยแล้ว เห็นจริงเห็นจริงก็จะเกิดศรัทธาทำซ้ำแล้วก็ใช้นิสัยใหม่ไปกับชีวิตตัวเองเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นั้นผมมีอยู่สิบข้อ
อืม ค่ะ
ที่ต้องทำ
ซึ่ง สิบ ข้อนี้นี่คือบอกกับเราได้เลยไหมคะ โดยคร่าวๆ
ไม่ไม่เป็นความลับเป็นความรู้ที่ต้องการเผยแพร่อยู่แล้ว
อา ค่ะ
สิบข้อเนี่ยมันจะมี
มีอะไรบ้างคะ
มีข้อห้ามอยู่ห้า
อ๋อ
ซึ่งเหมือนเหมือนศีลห้า
อะ งดเว้น
อ่างดเว้นใช่ไหมกับอีกอันที่ต้องทำห้าอย่างเพราะฉะนั้นการที่เราถือศีลเนี่ยคือไม่ทำบาปแต่ยังไม่ได้บุญ
อา อา อา
ก็ต้องทำบุญ
อา
ต้องทำให้สุขภาพดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ ข้อที่ห้ามเนี่ยมีห้าข้อ
อืม
เนื่องจากเวลาจำกัดจะลงไปในหัวข้อนิดเดียวนะฮะ
ค่ะ
ข้อแรกเลยคือจิตเนี่ยต้องคิดบวก
อืม
ไม่จินตนาการเชิงลบเวลาเป็นโรคอะไรเนี่ยต้องไม่มีมิตกจริตนะที่สร้างความกลัวขึ้นมา
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้ต้องต้องฝึก
อืม
ข้อที่สองเนี่ยต้องไม่อ้วน
อืม
เพราะว่าการอ้วนเนี่ยก่อให้เกิดโรคภัยเยอะแยะ
ค่ะ
ข้อที่สามเนี่ยต้องไม่รับประทานน้ำตาล
อ๋ออุ๊ย
ตรงนี้สำคัญ
ยากนะคะ ปัจจุบันนี้หลาย ๆ คนไม่ได้ทำอาหารทานเองค่ะ ต้องไปซื้อ
นะแต่ว่ามีมีวิธี
ค่ะ อ๋อ
นะคือน้ำตาลเนี่ยก่อให้เกิดโรคเนี่ยถึงห้ากลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มวิธีการเลยนะซึ่งไม่ใช่เฉพาะคนที่ป่วยเป็นเบาหวานนะที่ห้าม
ค่ะ
คนทั่วไป จริงๆน้ำตาลเป็นสารที่มีประโยชน์กับร่างกาย
อืม
นะแต่เมื่อมันเข้าผิดวิธีเราไปสกัดมันมาทานเนี่ยอันนี้ก่อให้เกิดโรคซึ่ง
ค่ะ
คนเข้าใจผิดว่าห้ามเฉพาะคนเป็นเบาหวาน จริงๆทุกโรคที่กล่าวมาเนี่ยมันมีต้นเหตุจากการทานน้ำตาลเข้าไปแล้วก็อีกสองข้อก็คือห้ามไขมันจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อืม
และสุดท้ายคือห้ามเนื้อมันด้วย
อืม ค่ะ
งั้นถ้าใน วิธีการของผมเนี่ยคือห้ามกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือสัตว์ใหญ่
ค่ะ
พวกหมูพวกวัว
อ๋อ แต่ว่าถ้าเป็นอาหารทะเล พวกกุ้งหอยปูปลาทานได้หมด
อันนั้นอันนั้นโปรโมท
อา
อร่อย
<laughs> ค่ะ อร่อยนะคะอ่ะค่ะเออเข้าไปถึงข้อห้าเออข้อห้ามห้าข้อไปแล้วทีนี้ข้อที่ต้องเออสมควรที่ต้องปฏิบัติล่ะคะ
ผมควรจะต้องปฏิบัติข้อแรกเลยก็คือต้องทานผักและผลไม้สดนะฮะ
อืม
ครึ่งหนึ่งของความอิ่ม
โอ้
อันนี้มันเป็นการประกันสุขภาพอย่างหนึ่งว่าเราจะสุขภาพดีแน่นอน
ค่ะ อ่ะ ที่เขารณรงค์กันตลอดเวลา
สาเหตุที่เป็นอย่างนี้จริงๆมนุษย์เราเนี่ยต้องกินถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะมนุษย์เนี่ยเป็นสายพันธุ์สัตว์ กินพืช
ค่ะ
ไม่ใช่สัตว์กินเนื้อ
อืม
ปัจจุบันนี้เรากินเนื้อเกินครึ่ง
อืม
มันทำให้ระบบการย่อยเราเสียแล้วเนื้อสัตว์เนี่ยมันก่อพิษในร่างกาย
ค่ะ อืม
เกิดสารก่อมะเร็งเกิดสารก่อโรคตัวไขมันเนี่ยเป็นตัวที่ ทำให้เกิดโรคได้มากที่สุดเลย
ค่ะ
นะแล้วทำไมต้องห้ามเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกในนม เพราะสัตว์เลี้ยงลูกในนมเนี่ยมันก่อให้เกิดโรคนี้ได้มากกว่าสัตว์ชนิดอื่น
อืม
เป็นสัตว์สายพันธุ์ที่เดียวกับมนุษย์
ค่ะ
เป็นโรคเหมือนกันไขมันมันเป็นพิษกับมนุษย์สูง
อืม
แล้วก็พวกนี้ฉลาดเวลาก่อนตายนะมันจะสร้างความเครียดขึ้นมาพวกนี้จะเกิดสารก่อมะเร็งในตัว
อ้อค่ะ อืม
เวลาไปทานเนื้อสัตว์พวกนี้มันจะได้รับสารก่อมะเร็งขึ้นมา
ค่ะ
ดังนั้นมนุษย์ที่ทานสัตว์พวกนี้จะมะเร็งเยอะมากเลยนะแล้วทำให้เกิดโรคอื่นๆอีกเยอะ
อืม ค่ะ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็คือที่เป็นข้อห้าม
ห้าม ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมามามากินพวกนี้ให้ให้น้อยลง
อืม
เราจะอิ่มด้วยอะไรก็ต้องอิ่มด้วยผักและผลไม้ซึ่งมีประโยชน์อีกพูดประมาณอีกสองชั่วโมง
ค่ะ อ่ะค่ะ
ผักผลไม้สด
เพราะฉะนั้นอย่าลงเยอะใครสนใจเดี๋ยวมีข้อมูลให้ติดตามและอีกสี่ข้อที่เหลือล่ะคะข้อควรปฏิบัติ
นะ ฮะ ก็ต่อไปก็คือคนไทยต้องต้องกินอาหารประเภทแป้งด้วย
อืม
ก็เน้นเป็นข้าวกล้องซึ่งข้าวกล้องส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็รู้กันแพร่หลายนะฮะ
ค่ะ ว่ามีประโยชน์
ฮะ
ค่ะ
อันที่สามก็คือต้องมีการออกกำลังกาย
อืม
มนุษย์นี่ห้ามนั่งนั่งนอนนอน
ค่ะ
ออกกำลังกายประมาณครึ่งชั่วโมงออกจนได้เหงื่อนะฮะมีเหงื่อออก แล้วข้อที่สี่ก็คือต้องต้องนอนหลับ
อืม
ต้องนอนหลับให้ได้อย่างน้อยสี่ชั่วโมงต่อวันหลับสนิทนะฮะ
ค่ะ
ข้อสุดท้ายเนี่ย ต้องสร้างจินตนาการเชิงบวก
โอ้โห
ต่อร่างกายเรา
ค่ะ
ต่อโรคที่เราเป็น แล้วก็กำหนดให้มันหาย
อืม
มันจะหาย
ค่ะ น่าสนใจค่ะ
อันนี้ กลับมาที่เรื่องของโรคที่แพทย์แผนปัจจุบันบอกว่าไม่หายเช่นโรคเบาหวานความดันไขมันเนี่ย อันนี้มันเป็นเหมือนการสะกดจิต
อืม
มันทำให้จิตใต้สำนึกเราเนี่ยรับสภาพตรงนี้ไป
ค่ะ
ร่างกายเราจะไม่ไม่ซ่อมตัวเองไม่พัฒนาตัวเองไปสู่การหายต้องต้องแก้อันนี้ออก
อืม
มันคือข้อหนึ่งก็คือจินตนาการเชิงลบ
ค่ะ
แล้วเราต้องใส่ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าที่ต้องทำเนี่ยจินตนาการเชิงบวกว่ามันหายได้
อืมอย่างนี้นี่เอง
ครับ
ซึ่งโหฟังดูแล้วนี่คือวิธีการคืออันนี้บอกว่ายกมาเพียงแค่หลักคร่าวๆแต่รายละเอียดเนี่ยค่ะคุณหมอได้รวบรวมเอาไว้เพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับคนที่สนใจนะคะผ่านทางหนังสือ Pocket Book เล่มนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ ครับ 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 ครับ
นี่เลยค่ะพิชิตโรคร้ายโดยไม่ใช้ยานะคะหนังสือเล่มนี้ค่ะคุณหมอคะอาจจะโชว์คุณผู้ชมนิดนึงนะคะ
ครับ ฮะ
มีข้อมูลและรายละเอียดเนื้อหาครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างคะ
ตั้งแต่เรื่องสมุฏฐานการเกิดโรค
อืม
แล้วก็วิธีการหายจากโรค
ค่ะ
ทำไมโรคที่การแพทย์แผนปัจจุบันบอกว่าไม่หายจึงมีโอกาสหายได้ถ้าเราดำเนินชีวิตถูกต้องตามกฎธรรมชาติมันก็จะมีบอกวิธีการบอกขั้นตอน
ค่ะ
นะซึ่งสามารถปฏิบัติได้แล้วถ้าไม่เข้าใจ
อืม ค่ะ
ก็สามารถโทรสอบถามได้
อืม
หรือนะทางเราเนี่ยเป็นศูนย์ธรรมชาติบำบัดเลยคราวนี้ผมตั้งเป็นศูนย์เลยจากที่ตัวเองป่วย
ค่ะ
แล้วเราสามารถหลุดพ้นจากโรคพวกนี้ได้แล้วก็ตั้งเป็นศูนย์ที่ฝึกอบรม
อืม
นะก็มีตั้งแต่สามวันห้าวันแล้วก็พักแล้วก็
ค่ะโอ้
ใช้วิธีวิถีชีวิตอย่างเงี้ยอยู่กับเรา มันก็จะได้เรียนรู้ ต้นแบบออกไปแล้วก็ไปปฏิบัติต่อได้ครับ
อืมค่ะ ซึ่งตรงนี้นี่คือไม่ใช้ยาเลยเหรอคะ
ไม่ใช่เลย
ค่ะ
ตอนนี้ผมไม่ไม่มีโรคเหล่านั้นแล้ว
อืม
หายตั้งแต่สามเดือนแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็สิบเอ็ดเดือนมาแล้ว
คน
น้ำหนักก็ลงจากหนึ่งร้อยสิบสามโลเหลือเก้าสิบเอ็ด
อ๋อค่ะ
ครับ
อย่างนี้คนที่ใช้วิธีการในการดูแลรักษาสุขภาพเหมือนคุณหมอเนี่ยค่ะจะเห็นผลว่าร่างกายเริ่มมีสุขภาพที่ดีขึ้น
ครับ
หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เริ่มลดลงเนี่ยระยะเวลาประมาณนานแค่ไหนคะ
เห็นผลตั้งแต่สัปดาห์แรกอยู่แล้วแต่ว่าผลมันก็จะมาลำดับนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างถ้าขึ้นอยู่ว่าเป็นโรคมานานหรือว่าเพิ่งเป็นด้วยถ้าเป็นไม่นานเนี่ยเดือนเดียวก็บางทีอาการก็หายหมดแล้ว นะ
อืม
แต่ถ้าเป็นนานก็ใช้เวลานานขึ้น
ค่ะ
แต่การดำรงให้มันมีสุขภาพดีเนี่ยต้องเป็นปี
อืม
คือเหมือนน้ำที่มันรั่วไปเราต้องเติมกลับเข้ามาใหม่
ค่ะ
พอร่างกายเราแข็งแรงขึ้นเนี่ยนะฮะ โรคพวกนี้มันจะหายไปเอง
อืม
แต่นี้การที่เราเติมน้ำกลับเนี่ยสิ่งที่เราได้เป็นโบนัสอีก
ค่ะ
คืออายุเราจะยืนยาวขึ้นอีกยี่สิบปี
โอ้ น่าสนใจค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่หายไปเท่านั้นแต่ได้ความเป็นหนุ่มเป็นแน่น
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วก็อายุยืนยาวเพิ่มอีก ยี่สิบ ปี
ถ้าอย่างสมมติเราอายุหกสิบเนี่ยเราปฏิบัติอย่างนี้สักปีเนี่ย
ค่ะ
ความเป็นพิษหมดไป สุขภาพเนี่ยมันจะย้อนหลังไปประมาณทั้งยี่สิบปีเหมือนคนอายุสี่สิบ
อืม ค่ะ
ก็ทำให้เราเนี่ยมีอายุยืนขึ้นอีกยี่สิบปีได้
ค่ะ อย่างนี้แสดงว่าคนที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพก็คือโรคดังกล่าวที่ได้กล่าวมานะคะ
ฮะ ฮะ
รวมถึงคนที่ยังไม่ทันได้เป็นโรคแต่ว่าเอาไว้ใช้
ครับ
เพราะว่า ยี่สิบ ปีเลยนะคะ ที่สามารถยืดอายุได้ใช่ไหมคะซึ่งวันนี้คุณหมอใจดี
ครับ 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 ครับ
นำมามอบให้สำหรับคนที่สนใจด้วยใช่ไหมคะกติกายังไงคะ
ครับ ครับ
ที่อยากจะได้หนังสือเล่มนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ใช้ความเร็วพอ
อ่ะ ความเร็วค่ะ
ก็โทรมาทางรายการแล้วก็ทางรายการก็มอบให้ไปเลย
อืม ค่ะ มอบให้กี่รางวัลคะ
ห้ารางวัล
ห้ารางวัลนะคะใครที่สนใจอย่าลืมนะคะ
ครับ
คุณบอกว่าใช้ความเร็วนะคะ ห้ารางวัล ห้าสายนะคะ ที่โทรเข้ามาที่เบอร์ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดเกิดช้าค่ะห้าสายเขารับของรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สนใจค่ะ คุณหมออยากที่จะอ่านหนังสือดีๆเล่มนี้สามารถหาซื้อหรือว่าติดตามได้ที่ไหนคะ
ครับ ก็มีทุกห้างอะฮะร้าน ซี เอ็ด นายอินร้านดอกหญ้า b2s
อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น นี่ก็มี
ค่ะ
นะ
ราคาอยู่ที่เล่มละ
ร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ เล่มหนาขนาดนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองเหรอคะ
เพราะว่าไม่ไม่ตั้งใจจะเอากำไรอยู่แล้วตั้งใจให้มันเป็นวิทยาทานที่แพร่ออกไป
อืม ค่ะ
สามร้อยหกสิบหน้า
โอ้โห เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นะคะสำหรับหนังสือดีๆแบบนี้นะคะ อ่านได้ทุกเพศทุกวัย คนที่เป็นโรคอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะนำวิธีการในหนังสือเล่มนี้ไปใช้ได้ทำให้โรคหาย ที่สำคัญนะคะ สามารถยืดอายุให้ยืนยาวนานอีกด้วย หรือว่าท่านใดนะคะที่ไม่ได้เป็นโรค ก็รับเอาไว้เพื่อที่จะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงต่อไปค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ ที่มาร่วมพูดคุย แล้วก็มอบวิธีการในการดูแลสุขภาพดีๆแบบนี้ค่ะ คุณหมอบุญชัยอิสราพิสิทธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ